โรงเรียนบ้านตรวจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 190 หมู่ที่ 15 ตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 จัดการเรียนการสอน 4 ระดับคือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนนักเรียน 379 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน บริหารงานโดย นางสาววรกร สิงห์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตรวจ และนายประกิต เอิบทวี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตรวจ หลักการบริหารโรงเรียนบ้านตรวจ ยึดโรงเรียนเป็นฐาน เน้นร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำ ร่วมกันภาคภูมิใจ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันว่า ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนบ้านตรวจจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความสุข มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีคำขวัญที่โรงเรียนยึดหลักในการทำงานคือ ร่มรื่นสวยงาม คุณธรรมเลื่องลือ ฝึกปรือเปรื่องปราด ประชาราษฎร์ชื่นชม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มง่าย อัธยาศัยดี มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สิ่งแวดล้อมดี มีวิถีไทย โรงเรียนบ้านตรวจได้ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มุ่งเน้นการเป็นคนดี มีวินัย ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีค่านิยมที่พึงประสงค์ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 มีความปลอดภัย สามารถป้องกันตนเอง มีทักษะ สามารถในการรับมือ หรือจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตอย่างเหมาะสม โรงเรียนได้ดำเนินงาน 5 ประเด็นหลัก ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 โรงเรียนบ้านตรวจ มีนโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยพัฒนานักเรียนรอบด้าน ตามศักยภาพ ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและป้องกันภัยคุกคาม สร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือการจัดการศึกษาร่วมกับหน่วยงานองค์กรและสถาบันสังคมอื่น โดยกำหนดวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนคือ ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนบ้านตรวจ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความสุข มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนกลยุทธ์ระยะ 5 ปี จำนวนโครงการทั้งสิ้น 14 โครงการ มีกิจกรรมย่อย 99 กิจกรรม มีแผนปฏิบัติการประจำปี จัดโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย ครอบคลุมงานระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 โรงเรียนบ้านตรวจมีรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการสร้างและพัฒนานวัตกรรม Unbotep Model บริหารโดยหลักการบริหารเชิงกลยุทธ์ นำแนวคิดหลักการการดำเนินงานใช้ทฤษฎีเชิงระบบ ควบคุมคุณภาพด้วยวงจรเดมมิง PDCA และใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมพัฒนาการดำเนินงานโดยนวัตกรรม Unbotep Model ประกอบด้วย U Understand ทำความเข้าใจและรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล N Need วิเคราะห์ความต้องการที่จำเป็นเร่งด่วน B Build กำหนดโครงการหรือกิจกรรม O Observant เอาใจใส่ เฝ้าระวัง สังเกตนักเรียน T Teach and Take Care ครูผู้สอนดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดรอบด้าน E Enhance ส่งเสริมด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย P Parent and Participation ผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายร่วมมือในการพัฒนานักเรียน โรงเรียนบ้านตรวจมีข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้คณะครูนำไปประกอบการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดำเนินงานข้างต้น ตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 นักเรียนจำนวน 388 คน ข้อมูลด้านความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว นักเรียนส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์แบบอบอุ่น ร้อยละเฉลี่ย 63.94 ด้านวิธีการที่ผู้ปกครองอบรมเลี้ยงดูนักเรียนพบว่า ส่วนใหญ่เลี้ยงดูแบบใช้เหตุผล คิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 81.33 และจากการคัดกรองนักเรียนแบ่งเป็นรายด้าน ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ และด้านพฤติกรรมทางเพศ แบ่งนักเรียนเป็น 4 กลุ่มเฉลี่ยรวมดังนี้ กลุ่มปกติคิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 5.81 กลุ่มเสี่ยงคิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 3.19 กลุ่มมีปัญหาคิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 10.49 กลุ่มที่มีความต้องการพิเศษเด็กคิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 0.51 ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านตรวจมีกระบวนการวิธีการที่นำไปสู่ผลสำเร็จ แนวทางในการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการทำงานเป็นทีมประกอบด้วย 3 ทีมคือ ทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาครบทั้ง 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมพัฒนานักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา นักเรียนในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา ทางโรงเรียนดำเนินการป้องกันให้ความรู้ ติดตาม โดยมีกิจกรรมรูปแบบที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมพระสอนศีลธรรม กิจกรรมส่งเสริมป้องกันตนเองให้มีความปลอดภัย เช่น กิจกรรมวัคซีนจมน้ำ กิจกรรมตำรวจครูแด การฉีดวัคซีนป้องกันโรค ฉีดพ่นควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย จัดมาตรการความปลอดภัย ซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า สนามเด็กเล่น และมีมาตรการเข้าออกโรงเรียนที่ชัดเจน 5. การส่งต่อ เมื่อพบนักเรียนที่มีปัญหาเกินที่ครูประจำชั้นจะแก้ไขปัญหาได้ จะมีการส่งต่อโดยมี 2 ลักษณะคือ การส่งต่อภายในให้ฝ่ายกิจการนักเรียนและผู้บริหารดำเนินการร่วมกันแก้ไขปัญหา และการส่งต่อภายนอก เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โรงพยาบาลศรีนรงค์ เป็นต้น การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีมาตรการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม โดยแยกมาตรการเป็นด้าน และมีมาตรการป้องกันและแก้ไข มอบหมายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน จัดทำแผนเผชิญเหตุในโรงเรียน ส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีมาตรการที่ชัดเจน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านตรวจได้ดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 16 ตัว เพื่อดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนให้กับนักเรียนและคุณครู รวมถึงทรัพย์สินของโรงเรียน ดำเนินการสร้างโรงจอดรถนักเรียนเพื่อความปลอดภัยต่อการโจรกรรม และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดำเนินการให้นักเรียนทำประกันอุบัติเหตุทุกคน ในช่วงปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 มีอุบัติเหตุในโรงเรียนเล็กน้อย คิดเป็นร้อยละเฉลี่ย 3.07 มีนักเรียนเคลมประกันอุบัติเหตุจากอุบัติเหตุเล็กน้อยจำนวนครั้ง คิดเป็นร้อยละ 15.15 ไม่มีนักเรียนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ การดำเนินงานเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาตัวเองด้านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ส่งเสริมความเป็นผู้นำ โดยจัดกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี บูรณาการการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนนำเสนอผลงาน แสดงความคิดเห็น ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อภิปรายเนื้อหาในการเรียน นำผลงานเสนอหน้าเสาธง เป็นต้น การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ นำกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน มีผู้บริหารสถานศึกษา ครูเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน และบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา ได้แก่ ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการ การสร้างเครือข่าย โดยประสานงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยประสานงานกับภาคีเครือข่าย ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ดังนี้ 1. เครือข่ายผู้ปกครอง 2. เครือข่ายผู้นำชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. เครือข่ายด้านสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อสม และโรงพยาบาล 4. เครือข่ายชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ 5. ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านตรวจ ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เทคนิคให้คำปรึกษาด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมให้ครูศึกษาดูงานทั้งทางภาคปฏิบัติ และระบบออนไลน์ รวมทั้งกระบวนการ PLC อย่างต่อเนื่อง และนิเทศติดตามอย่างเหมาะสม กับบริบทโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ได้กำหนดปฏิทินในการดำเนินงานอย่างชัดเจน ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ดำเนินงานตามปฏิทิน และสรุปรายงานต่อครูผู้รับผิดชอบ งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อรวบรวมข้อมูลและรายงานให้ผู้บริหารทราบ เพื่อรายงานต่อต้นสังกัดทันตามระยะเวลาที่กำหนด ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนบ้านตรวจ เสริมสร้างความปลอดภัยทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนด้วยโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ และจัดกิจกรรมเพิ่มเติมที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย มีผลต่อคุณภาพของนักเรียนในปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ดังนี้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 82.28 นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูง คิดเป็นร้อยละเฉลี่ยระดับดีขึ้นไป 93.14 นักเรียนมีผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนร้อยละเฉลี่ยระดับดีขึ้นไป 92.24 นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาลดลงร้อยละเฉลี่ย 0.67 ครูเข้าใจถึงบทบาทของตนเอง ทำงานเป็นทีม เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วตรงประเด็น ส่งผลให้โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลยืนยันความสำเร็จบางส่วนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านตรวจได้รับการประกันคุณภาพภายนอก 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โรงเรียนบ้านตรวจ ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 3. โรงเรียนบ้านตรวจ ได้รับรางวัลระดับทองแดง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่นอันดับ 3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2565 5. ได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับ 2 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2566 6. โรงเรียนบ้านตรวจ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดผลงาน Best Practice การส่งเสริมสนับสนุนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการมีส่วนร่วมการบริหารงานของสถานศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2564 7. โรงเรียนบ้านตรวจ ได้รับเกียรติบัตรและโล่รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดผลงาน Best Practice การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2564 8. โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 และประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2566 9. โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพท2ดาว โครงการส่งเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ 10. โรงเรียนบ้านตรวจได้รับรางวัลเกียรติบัตรผ่านการตรวจสอบ และยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท3ดาว ประจำปีงบประมาณ 2566 11. ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติปีที่ 18